ก็
เจ๊อยากตายนี่ถือว่าเปลี่ยนชีวิต
เจ๊อยากตายดังมาก
พีคเลย
เบิร์ดไหม
นะ
ไหมพี่พีคความเพราะว่าพี่บอ
ครับ
อืม
กว่าเห็นคนอื่นเขาแบบโอ้ยมีลายทรงลายเซ็นขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเราอิจฉา
เออ
ใช่ก็แบบว่าคนอื่นน่ะสมมติว่าอย่างหม่ำเนี่ยหม่ำกว่าจะดังได้อยู่พี่เทพหลายปีนะ
เขา ครับ
อืม
ไม่ว่าเป็นถั่วแระหรือเต่าหรือนักกล้วยหรืออะไรพวกนี้เขาก็กว่าจะดังได้แต่พี่นี่เป็นตลกที่ดังเร็วมากคือสองเดือนแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
คือสองเดือนหมายถึงหนูตั้งคณะได้ไม่เกินสองเดือนแล้วพี่ดังเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้ว รายการนี่แบบเกมโชว์เนี่ยพี่ไปทุกรายการเลย
อ่า
อืม
บางบางรายการเนี่ยตอนนั้นมันยุคหนังแผ่นด้วย เอารถมารอพี่กลัวพี่ไม่ไปมาเอารถมารับพี่พี่
โอ้
พี่วิลล่าให้พี่ไปหลับกองถ่ายอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันมีรายการคือรายการแรกที่พี่ไปออกเลยคือรายการสารแหนโชว์
ค่ะ
ครับ
ครับ
สารแหนเนี่ยเปิ้ลนาครมารอพี่เมื่อก่อนมันมีแพ็คลิงก์
อา
แล้วก็เปิ้ลนาครเนี่ยเขาก็จะโทรเรียกแพ็คลิงก์แต่มันไม่ขึ้นชื่อไง พี่ก็เลยไม่โทรกลับแล้วก็มาเจอกันที่พระรามเก้าเขาบอก
ค่ะ
ผมมารอพี่สามวันแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็พี่ไปขับแท็กซี่ไปแกล้งอนันดา
อ๋
อ่า
แล้วพี่ก็ไปแกล้งอนันดาไปลวนลามอะไรเงี้ยแต่ขับแท็กซี่ไปพี่ก็ออกกระเทยอะไรเงี้ยแล้วก็แกล้งอนันดาอะไรเงี้ย
อ อืม
แล้วนี้มันก็เกิดเลย จนมาเป็นรายการป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย ปีสี่หนึ่งเนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกม
ครับ
ครับ
พี่เข้าไปดูฟุตบอลเนี่ย ทีมชาติไทยเตะกับเกาหลีอ่ะ
ฮะ
เชื่อไหมพี่ไม่รู้ตัวเลยพอพี่เดินเข้าไปเนี่ย
คน
ทั้งอัศจรรย์เลยตะโกนเรียก
คนกรี๊ดเหรอ
เจ๊อยากตายเจ๊
โอ
อ๋อ้
ย
คือตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่อกิ๊ฟรู้อย่างเดียวว่าเจ๊อยาก
อ่า
เจ๊อยากต
ตาย
อา
าย
แล้วก็แฟดนี่แวบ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 เลย แล้วข้างๆสนามฟุตบอลเนี่ยมันจะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นร้านที่อร่อยมากแล้วพี่ชอบทานเนื้อ พี่ก็ไปทานพอหลังจากที่ออกรายการป๊อกป๊อกไปแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ก็ไปทานก๋วยเตี๋ยว เด็กเสิร์ฟอะมามาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแล้วอุ้ยพี่เมื่อคืนหนูดูพี่หนูเนี่ยหนูขำพี่หนูปวดปวดขาตั้งไกล
อ่า
แล้วไปเรียกคนข้างๆร้านมาดูพี่เต็มเลย
ครับ
ไม่เป็นอันทานก๋วยเตี๋ยวเลย
เออ
เออ
พออยู่ได้มาแป๊บเดียวหนูก็มีข่าวเรื่องว่าหนูมีข่าวลงหนังสือหนูติดยา
ครับ
หนูค้ายาอะไรเฮ้ยมันก็ผลพวงมาถึงเราเหมือนกันแต่เราไม่โทษหนูนะ
มันกระทบเรายังไงบ้างครับ
ตอนไหนนะ
ตอนข่าวพี่หนูอะครับ
ก็พี่ก็เลยเงียบเลยทีมก็แตก
อืม
อืม
ทีมแตกก็ไม่มีงานเลย
ค่ะ
ไม่มีงานเลยแต่แต่ตอนที่พีคๆเนี่ยบางรายการต้องเบรกรอพี่คนเดียวอะ
อืม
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 รอพี่คนเดียวเอ็ดดี้ยังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นมีเอ็ดดี้มีรับเชิญด้วย
ค่ะ
มาถึงแล้วตายบอกเขาก็เอ็ดดี้บอกกูคิดว่ารอใครกิ๊ฟกิ๊ฟคลองเตยตอนนั้นใช้นามสกุลคลองเตย
ครับ
อืม
กิ๊ฟกิ๊ฟคลองเตย มึงนี่เองเหรออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่นี่มาเล่าย้อนตอนที่ป้าไปทานก๋วยเตี๋ยวเรื่องเรื่องว่าตอนที่ออกรายการป๊อกป๊อกป๊อก พอทีมแตกปุ๊บพี่ก็ตกงาน พี่ก็ปล่อยหนวดปล่อยเคราแล้วก็อยากทานก๋วยเตี๋ยวก็อายเขาก็ไม่กล้าไป พี่ก็ใส่หมวกแก๊ปปิดหน้า
ครับ
เด็กเสิร์ฟคนนั้นน่ะมาเสิร์ฟเสิร์ฟเกาเหลาเนื้อให้พี่อะ แล้วก็ยืนมองหน้าไม่พูดกับพี่เลยนะ แต่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไปไหน เหมือนเขาจะอึดอัดน่ะ
ฮะ
แต่ช่วงนั้นพี่ไม่มีหนังไม่มีละครนะ
อืม
อืม
สักพักเขาคงอึดอัดก็ทนไม่ไหวก็ถาม เจ๊เจ๊ไว้เขาทำไมอ่ะ พี่ก็เลยบอกอ๋อพี่เล่นละครคือจริงๆไม่มีงานลำบากมากเลย
อา อา
เออ
จนมันมามีโคกคูณตระกูลไข่ ก็ติดต่อพี่มาให้ไปเล่นคู่กับเท่ง
อืม
นี่มันเรามันทันกันกับเท่งเนี่ย มันก็เลยเกิดเลยกลับมาเกิดอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็จนมามีละครเรื่องแรกของธงชัยก็ เออตอนนั้นเล่นโคกคูณตระกูลไข่เนี่ยเป็นยาม
อืม
ยามกระเทยแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วที่เป็นยามที่ฉลาดเนี่ยแล้วเท่งเนี่ยเป็นเสแต่โง่แต่สร้างแต่ปัญหา
อา ค่ะ
แต่พี่จะเป็นคนคอยแก้แก้ปัญหาตลอดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็พอสรุปแล้วก็จนจนมา มาถึงเอ่อละครเรื่องแรกที่ธงชัยสร้างคือเพลงรักริมโขง
อา
เวียร์ ศุกลวัฒน์กำลังดังใหม่ๆเลย
ค่ะ
ครับ
เพลงรักริมโขงเนี่ยก็คือ นางเอกอเล็กซานดราบุญช่วย
อา
คนคนสปปลาว
ใช่
ครับ
ค่ะ
เออก็ดังอีกละครดังอีกจนมาหม่ำสร้างหนังเรื่องแรกบริการหน้าเหลี่ยมพี่ก็เล่นเป็นเพื่อนนางเอก ก็ก็ดังอีกจนมาอีส้มสมหวังจนโหน่งเท่งนักเลงเขาก็โอ้โหทั้งหนังทั้งละครเยอะมากเลยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จนมาจากโคกคูณก็มาเป็นรักต้องซ่อมแสดงเป็นเจ๊บะหมี่ ตอนนั้นตุ้ยเป็นพระเอกคู่กับนุ้ย เออก็มีหลายคู่อะแล้วก็อยู่มาได้ไม่นานปุ๊บ มันก็หยุดไปที่ตอนนั้นก็อยู่มาแปดปีกว่านะซิทคอมสองเรื่องเนี่ย
ครับ
แฉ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 ข่าวเช้า